โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เสน่ยาแฝดร้อยแปดพันเก้าก็ยังไม่เท่าเสน่ห์บางกอกจะมองทางไหน งามไม่หยอกโอ้ บางกอกช่างดูตระการ โน่นน่ะตึกสูงใหญ่นั่นน่ะรถไฟลอยฟ้าแถมมีศูนย์การค้ามีบาร์มีโรงงาน มีทางด่วนเออและทางโทเว รถยนต์รถเมล์มากมายมหาศาล มีวัดวาเอาไว้กราบกรานมีรัฐบาลที่ดีช่วยดูบางกอกยามค่ำช่างมีเสน่ห์ผู้คนส่วนเสแสงไฟพลังพลูมีแมกไม้เขียว ตามคันคูมียามีปูที่อยู่บ้านบางแค ที่มีแน่แน่คือคนจีคนโก มีสนามม้า สนามมวยมีอาหมวยอามาอากง มีเรือลำน้อยโอ้ โอ้ โอ้ย มีเรือลำน้อยลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แผลไอ้แผล เอ็งจะเอาอะไรเนี่ยว่ามาเลยว่ามาเลยเอ็งจะเอาอะไรเนี่ยแบบนี้หืม
เอ่อ ก็คืออย่างนี้นะครับผมขอเงินแม่ไปเสียค่าหน่วยกิตครับแล้วก็ซื้อหนังสือการเรียนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ
โอ้นึกว่าเรื่องอะไร ว่ามาเลยเท่าไหร่เท่ากันนะว่านะ
เรื่องเล็ก อืมข้อแม่งไปได้เลยอ่ะ
แสนสองจ้ะ
เท่าไรนะ
แสนสองครับ
แสนสองเหรอ
ครับ
แสนสอง
เอ้า
เอาแม่
ตายแล้วนี่แม่แม่งเป็นลมไปแล้วเนี่ย่
โธ
เห็นหรือเปล่าเนี่ยพูดได้ที่ไหนอะเรื่องเงินเป็นแสนเนี่ย
แม่เป็นไรครับ โอ้ แม่
ดูที่เนี่ยลันทมลันทมมันอยู่ไหนลันทม
เร็วลั่นทม
มาแล้วมาแล้ว
นี่ นี่นี่เอ็งไปละลายยาหอมให้แม่งทีลูก
แม่
อะไรทำไมอะจ๊ะ
เอาก็แม่เอ็งล้มแดกล้มแดกอย่าล้มสิ
อ้าว แม่
ไปสิปะโทเดี๋ยวก็
แม่เป็น
เร็วลั่นทมเร็ว
ไม่ฟื้นพอดี
จ้าจ้าจ้า
โถ
แม่
ไม่ช้อย
โอ้
แม่แค่ได้ยินแสนซองแค่นี้
แสนสองเองนะพ่อ
ปะโถเอ
โอ้ย้แม่
ย
โอ๊ยพ่อ โอ๊ยเจ็บนะ ขาฉันนะพ่อไม่ใช่กระสอบทรายมา
เฮ้ย
โอ๊ยเจ็บ
ทนทนเอาหน่อยสิปะโท มันจะได้หายไวๆ แล้วเดี๋ยวเองคอยดูนะ กูจะไปฆ่ามันซะ
พี่แพรเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกนี่เขายังอุ้มพี่สบายไปส่งสุขศาลาเลย
ฮะ นี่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  มันถูกเนื้อต้องตัวเองด้วยเหรอวะฮะ ฮะหน่อยนะ อย่างนี้เอาไว้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูต้องไปยิงมันทิ้งนะ
พ่อพ่อใจเย็นพ่อเอายังมาครบยาไม่เสร็จเลย
พ่อ พ่อไม่ต้องห่วงหรอกนะยังไงยังไงอ่ะฉันก็ต้องแก้แค้นให้ได้ <laughs> เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับอีสบาย อย่างเงี้ยมันต้องเห็นดีกันแน่
เสน่ห์ยาแฝดร้อยแปดพันเก้าก็ยังไม่เท่าเสน่ห์
ฮะ ว้า ติดทุกวังอย่างเงี้ยแย่เลยโม่เลยโอ้
ขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา แม่จะไว้ บั้นท้ายอ่ะยังขนาดนี้ อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง สี่สิบ สามสิบแปดห้าสิบ เห็นอย่างเงี้ยพูดแล้วมันเสียเว้ย อยากเป็นลูกเขยอาโกขึ้นมาซะแล้วสิเนี่ย
ไอ้ปักปีจอวันวันมึงพวกมึงไม่ทำงานทำการใช่ไหมได้แต่นั่งเห่าหองรบกวนชาวบ้านเขาอะฮะเสียชาติกอกจริงๆเลย พวกได้ไงวะฮะ
อะไร
สักส่งว่ารู้แล้วรู้ได้ไง
เออทำไมอะก็ดูดูอ่ะ
รู้แล้วรู้ได้ไง
เออ
อยากมีเรื่องเหรอฮะอยากมีเรื่องเหรอ
กิมลังกิมลังกิมลัง ลูกค้าอีกพวกนิดนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรล่ะบ่เสียงดังนะ
เปอร์เซ็นต์จังอะไรมาว่าสะโพกว่าห้าสิบอะ
ก็ห้าสิบอะ
สะโพกโอเคสี่สิบเจ็ด
เฮ้ยหม้อหน้าหม้อยิบขึ้นมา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 
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน